สวัสดีค่ะมาพบกับมีนาในเยอรมันนะคะวันนี้มีนาจะพาชมป่าช้าของประเทศ เยอรมันนะคะมาชมป่าช้าของฝรั่งกันนะคะหรือศาสนาคริสต์นะคะว่าป่าช้าเขาเป็นยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นป่าช้าช่วงหน้าหนาวนะคะอาจจะไม่ค่อยสดใสเหมือนช่วงหน้าร้อนนะคะหน้าร้อนนี่ จะมีดอกไม้มาประดับประดาเยอะแยะสวยงามเลยนะคะนี่คือป่าช้านะคะ เรามาชมตรงนี้เลยกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น หลุมคู่นะคะนี่จะเป็นหลุมคู่นะคะสองคนก็จะมีดอกไม้สดๆดอกไม้ของจริงนะคะของจริง ดอกไม้สดๆมาวางก็จะ ทางฝ่ายครอบครัวก็จะมาดูแลกันนะคะ อาจจะแยกเป็นคู่นะคะแยกเป็นคู่นะคะ บางศพก็อาจจะฝัง ด้วยกันนะทั้งสามีและภรรยานะคะถ้า เขา รออันนี้สังเกตได้นะคะหลุมตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นหลุมที่เคยอาจจะฝังคนหนึ่งไปแล้วนะคะแล้วก็ ฝังคนที่สองนะคะอันนี้ยังหลุมใหม่ๆนะคะคิดว่าไม่นานนะคะคงระยะสักเดือนสองเดือนนะคะ ก็คือเขาจะเปิดหลุมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาคนที่สองลงไปนะคะ แล้วบางคนก็สงสัยว่า เขามาได้ยังไงเขาฝังยังไงนะคะตรงนี้จะเป็นที่เช่านะคะเขาจะทำการสัญญาเช่านะคะ สัญญาเช่ากี่ปีก็พูดกันไปแต่ค่าเช่าแพงมาก อันนี้ก็น่าจะเป็นสดๆเลยนะคะนี่สดๆเลยยังไม่มีป้ายหลุมนะคะเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีป้ายหลุมเกิดขึ้นนะคะนี่สดๆนะคะ เดี๋ยวมีนาจะพาชมที่นี่จะเป็นฝังแบบยาวนะคะไม่ตั้งคือจะฝังแบบยาวแล้วก็จะมีแบบที่ว่าเผานะคะเผาแล้วก็มีกระดูก เก็บกระดูกแล้วก็เอาวางไว้ใต้ดินอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจุดตรงนี้เดี๋ยวมีนาจะพาไปชมอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาชมตรงที่ แบบฝังเป็นโลงนะคะฝังเป็นโลง อันนี้เราเห็นเลยนะคะทั้งหมดมีสามคนนะคะตรงนี้3คนนะคะ มี1 2 3คนพศ10 11แล้วก็พศ1ที่เสียชีวิตนะคะ นี่ ทุกอย่างแถวนี้จะเป็นสัญญาเช่านะคะเขาจะเช่าอย่างกะที่ตรงนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะนี่ใครจะเช่าก็ยังมีว่างนะคะ เขาก็จะทำสัญญา5ปี10ปีนะคะแล้วก็หรือจะต่อสัญญาแล้วก็สามารถที่จะต่อได้นะคะ ที่เห็นนี่เป็นป่าช้าช่วงหน้าหนาวนะคะถ้าช่วงหน้าร้อนนะมีนาบอกเลยป่าช้าที่นี่สดใสมากเลยนะคะมีดอกไม้ประดับประดาสวยงามสดชื่นนะคะ นี่ขนาดเป็นหน้าหนาวนะยังสดใสขนาดนี้นะคะ ป่าช้าที่นี่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะคะไม่วังเวงนะคะไม่วังเวง นี่ ตรงนี้เราก็นี่2 3 2คู่นะคะมาคู่ ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมตรงนี้กันนะคะว่าเขามีอะไรนะคะถึงได้มี ดอกไม้สดๆมาวางอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็อาจจะเป็นชื่อเป็นอะไรนะคะมาใหม่แต่ว่าเขาเรียกว่าไม่ฝังไม่อะไรอาจจะ ยังไงมีนาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ที่เห็นนี่คือดอกไม้ของแท้นะคะดอกไม้แท้ๆนะคะพามาชมดอกไม้ใน สวนป่าช้านะคะดอกไม้สดๆเลยนะคะกุหลาบสดๆช่อสีขาวนั่นก็กุหลาบนะคะแล้วก็ดอกเบญจมาศสวยงาม นี่คือป่าช้านะคะไม่ใช่งานสมรสนะคะงานไม่ใช่งานสมรสเนาะ ของแท้นะคะของแท้ เดี๋ยวจะบอกว่ามีนาเอาดอกไม้ปลอมมาไม่ใช่นะคะของแท้ดอกไม้แท้ อ่ะเราไปชมกันต่อเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวมีนาจะแกว่งกล้องไปกว้างๆนะคะเผื่อใคร ยังไม่รู้จักหรือยังไม่เคยเห็นยังไงก็สามารถเข้ามาชม จะได้รู้ว่าป่าช้าที่นี่เป็นยังไงนะคะป่าช้าฝรั่งเป็นอย่างไร ถ้าใครสนใจคลิปหน้านะคะป่าช้านี่กว้างอยู่นะคะกว้างกว้างมากเลยนะคะ กว้าง ถ้าใครสนใจยังไงอยากชม อีกนะคะก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้นะคะบอกว่าวันหน้าอยากให้เดินชมช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เราก็จะเอามาเสนอให้สั้นๆก่อนนะคะอย่างตรงนี้ก็จะเป็นถังก๊อกน้ำก๊อกอะไรมีบัวมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะเกี่ยวกับการทำสวนนะคะรดน้ำต้นไม้ดอกไม้ให้กับญาติ เวลาญาติพี่น้องมาเยี่ยม ในป่าช้านะคะในป่าช้ามาเยี่ยมมาเยียนก็อาจจะดูแลสวน ปลูกดอกไม้อันนี้ที่เห็นนี่ ญาติพี่น้องของเราจะทำกันเองนะคะนี่ก็เป็นดอกไม้สดๆสวยๆไม่ใช่ภารโรงหรือผู้ดูแลสวนทำนะคะคือ เหล่าลูกหลานญาติพี่น้องจะมาจัดการให้นะคะนี่จะเป็นช่อดอกไม้งามๆจ้ะตรงนี้ก็มีหลายสองคนค่ะมีสองคน นี่หลุมนี้นะคะ ทุกอย่างทุกหลุมให้สังเกตนะคะมีความงามมีความแตกต่างกันไปนะคะ ตรงนี้ก็สองคนนะคะตรงนี้สองคนอยู่ที่การทำสัญญาเช่าของเขานะคะอยู่ที่การทำสัญญาเช่าว่าเขาจะเช่านานแค่ไหน สามารถเลิกได้เลิกเช่าได้แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะขุดหลุมศพขึ้นมานะคะถ้าหมดอายุไป 10-20 ปี เขาเอาไปทำอะไรตรงนี้มีนาก็ไม่รู้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้และบอกไม่ได้อีกทีหนึ่งตรงนี้มี1 2 3ตรงนี้มี4คนนะคะนี่4 4นะคะ1 2 3 4เนาะก็เราจะเห็นวันเกิดและวันเสียชีวิตของเขานะคะถึงจะนับได้ว่า4ตรงนี้ก็น่าจะเป็น2 2นะคะ อันนี้สดๆเลยนะคะอันนี้สดๆนะคะอันนี้สดๆ สดๆตรงนี้มีนาคิดว่าน่าจะเป็น อาจจะคิดว่าน่าจะเป็น มีคนเสียชีวิตก่อนหน้านี้แล้วคนหนึ่งนะคะแล้วก็คงจะเป็น คู่สามีภรรยาแล้วคนมาตามหลังอีกคนหนึ่งนี่จะเป็นช่องตรงนี้นะคะแล้วเขาก็จะเทิร์นลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ที่เห็นนี่ก็ดอกไม้สดๆนะคะ ไม่มีดอกไม้พลาสติกนะคะอันนี้สดมากเลยนะคะ ไปชมกันต่อ ไม่ได้น่ากลัวนะคะไม่ได้น่ากลัว ว่างๆก็สามารถมาชมมาเยี่ยมมาเยียนได้นะคะ นี่ก็ตรงนี้ก็1 2 3 4 4นะคะมีดอกกุหลาบวางบนนู้นช่อหนึ่งนะคะ มีทั้งหมด4นะคะ ว่างๆเราก็สามารถมาเยี่ยมมาเยียนมาเดินนะคะมาเดินชมหลุมศพหลุมอะไรมันไม่ได้ว้าเหวหรือวังเวงอย่างที่คิดนะคะถ้าเข้าประเทศไทยนี่มีนาบอกว่ามีนากลัวค่ะ กลัวต้นไผ่มันดังอีดออดอีดออดคือแบบเสียวสันหลังวูบวาบขนลุกเลยนะคะแต่ที่นี่ บรรยากาศดีมากเลยนะคะตรงนี้ก็เป็นหลุมศพอีกหลุมหนึ่งนะคะนี่หลุมใหม่ๆคิดว่าตรงนี้เป็นหลุมคู่กันสองนะคะ เนี่ยเขาเปิดตรงนี้คือเขาไม่เทิร์นกันนะคะก็คือเขาแยกกันนะคะ นี่ตรงนี้เป็นสองนะคะมีคงอันนี้คงจะนานแล้วนี่ก็คงจะตามหลังมานะคะ ยังมีอีก กว้างใหญ่มากเลยนะคะแต่ว่า เวลาของเราก็ใกล้ชิดเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้จะมีทั้งหมด4คนนะคะ4คน4เวลาใกล้ชิดเดี๋ยวมีนาจะพาไปชม อีกจุดหนึ่งนะคะอีกจุดหนึ่งที่เขาแบบเขาเก็บแบบว่าเป็นกระดูกนะคะจะเล็กลง ตรงนี้มีนาก็ไม่รู้ประวัตินะคะแต่ว่าน่าจะเป็นจุดที่สำคัญเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราเบี่ยงมาทางนี้นะคะเบี่ยงมาทางนี้คิดว่าจะอาจจะเป็นสมัย สงครามหรืออาจจะเป็น พระหลวงที่นี่ก็ได้นะคะตรงนี้มีนาก็ไม่ได้ศึกษาประวัติมาก่อนยังไงก็ขออภัย ที่เห็นเป็นหลักๆนี่ก็จะเป็นหลุมศพเช่นกันนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าหลุมศพไม่มีญาติหรือว่ายังไงหรือว่ามีนาก็ไม่เข้าใจนะคะเดี๋ยวมีนาจะเอือบไปตรงนู้นแป๊บหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นตรงที่เขาทำพิธีนะคะหลังจากที่เขารับศพมาที่ออกจากโรงพยาบาลมาเขาก็จะเอามาไว้ที่นี่เพียงไม่กี่ชั่วโมงแล้วเขาก็เอาลงหลุมเลยนะคะ เขาจะไม่มีการจัดพิธีเอาศพมาไว้ที่บ้าน 2-3 วันหรือจัดงานนานๆนะคะ เขาจะเอามาไว้ในนี่มีนาไม่ขอเข้าไปนะคะ นี่ตรงนี้ที่มีนาเหลือบมาเห็นนะคะ ก็คือเหมือนคล้ายๆว่าเป็นแท่นหินนะคะ แล้วก็บรรจุกระดูกนะคะ เป็นกระดูกแท่งหนึ่งรู้สึกว่าจะเห็นสามคนนะคะ ก็ตรงนี้ก็มี อีกเยอะอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้มีนาก็เลยเอามาให้ชม นะคะ ให้ชมอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นบ้านเราก็อาจจะในกำแพง แต่ละคนเขาก็จะมีลักษณะ เป็นรูปภาพแตกต่างกันไปนะคะ อยู่ที่ว่าคนคนนั้นชอบแบบไหนสมมติว่าคนนี้นะคะจากเขาชอบมอไซค์อาจจะเสียชีวิตมาจากมอไซค์แข่งก็เป็นไปได้นะคะ มีความแตกต่างกัน ตรงนี้ก็จะเป็น ศพที่หรือกระดูกนะคะ ที่บรรจุกระดูก แล้วก็จะไว้ใต้ตรงนี้แล้วก็จะสลักชื่อเอาไว้นะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องก็สามารถที่จะ เข้ามา มีปฏิได้ตลอดเวลานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่กว้างอยู่นะคะ แถวตรงนี้แถบตรงนี้ที่มีนาเห็นก็คือจะเป็นกระดูกนะคะ เป็นกระดูกเป็นอัฐิ สังเกตได้นะคะว่า จะเป็นเล็กๆ จะใช้พื้นที่ไม่เยอะ อย่างกับตรงนี้เขาก็จะเขียนว่าคู่นะคะ สามีภรรยา แปลว่าสองนะคะ อันนี้จะถ้าเลื่อนมาตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นครอบครัวนะคะ ก็คือถ้าเขาบรรจุแบบนี้จะประหยัดพื้นที่ แล้วก็ประหยัดเงินเรื่องเกี่ยวกับการเช่าที่นะคะ นี่ก็จะเป็น ตรงนี้ก็รู้สึกว่า ก็สดๆเหมือนกันนะคะ เราไม่ลบหลู่เขานะคะ เรามาชมทางนี้นะคะ นี่ทางนี้ก็จะเป็น น่าจะสดๆใหม่ๆเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะคะ จุด ยังมีอีกหลายจุดที่มีนายังไม่เข้าไปนะคะ เพราะว่า มีนาเดินไปไม่ถึงนะคะ เวลาเราหมดแล้วค่ะ เพื่อนบ้านรอที่อยู่ที่รถนะคะ เอาเพื่อนบ้านมาซื้อของมีนาก็เลยแวบเข้ามาในป่าช้าของฝรั่ง เอามาถ่ายให้ทุกคนได้ชมนะคะ ว่าเป็นแบบไหน ป่าช้าที่นี่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เห็นเลยนะคะ หน้าร้อนนี่น่าเดินเล่นมากเลยนะคะ เพราะมีแต่ดอกไม้สวยๆในป่าช้านะคะ เรามาดูกว้างๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นเพื่อนเดินในป่าช้านะคะ ใครมีอะไรสงสัยหรืออยากถามสามารถถามได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันหน้ามีนาก็คิดว่าจะมาถ่ายอีกครั้งหนึ่ง เพราะเรายังเข้าไปไม่ถึงป่าช้าเด็กนะคะ ป่าช้าเด็ก ใครสนใจอยากชมก็สามารถกดเข้ามาทักว่าอยากชม EP ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมีนาจะพามาชมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาเป็นเพื่อนเดินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ